ชาวไร่อ้อยภาคอีสานฉุนรัฐบาลจี้3รัฐมนตรีเร่งเบิกจ่ายเงินตัดอ้อยสด120บาทขู่ยังไม่ชัดเจนกลับมาเผาเหมือนเดิม เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับชาวไร่อ้อยภาคอีสานนะครับไม่พอใจรัฐบาลเตะทวงจ่ายเงินชดเชยค่าตัดอ้อยสดช่วยลดฝุ่นปัญหา PM 2.5 ในปี 2565 จี้3รัฐมนตรีนะครับเร่งเบิกจ่าย ขู่ยังไม่ชัดเจนกลับมาเผาเหมือนเดิมชี้ขึ้นน้ำตาล4บาทไม่มาก ในวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับนายกสมาคมชาวไร่อ้อยหลายจังหวัดในเขตภาคอีสานนะครับได้เดินทางมาร่วมงานประชุมสามัญใหญ่ประจำปี 2566 ของบริษัทโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับพร้อมกับหารือนะครับกรณีเงินชดเชยค่าตัดอ้อยสดไร่ละ120 บาทของรัฐบาลที่จะสมทบนะครับให้เป็นค่าตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่นปัญหา PM 2.5 นั่นเองครับ โดยมีการบรรยายประชุมสามัญใหญ่นะครับมีเกษตรกรชาวไร่อ้อยมารวมประชุมกันมากกว่า 2,000 คนในส่วนใหญ่นะครับต้องการมาติดตามในส่วนของความคืบหน้าหลังจากนะครับไม่ได้รับเงินค่าชดเชยเงินตัดอ้อยสดไร่ละ120 บาทนะครับของปีที่ผ่านมานั่นเอง นายดอนศรีโสภานะครับนายกสมาคมชาวไร่อ้อยบุรีรัมย์ได้กล่าวในที่ประชุมนะครับสมาคมชาวไร่อ้อยแต่ละจังหวัดนะครับได้มีความพยายามเป็นอย่างมากเพื่อติดตามนะครับทวงเงินค่าตัดอ้อยสดของพี่น้องเกษตรกรไร่ละ120 บาทหลังจากตัดอ้อยเสร็จแล้วนะครับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา และตอนนี้นะครับจะเริ่มตัดอ้อยในเดือนธันวาคมนี้แล้วที่ผ่านมานะครับเคยไปพบรัฐมนตรีนะครับทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยมาแล้วนะครับหลายครั้งจนกระทั่งกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้สัญญาว่า จนเรื่องนะครับเข้าสู่ครม.แล้วแต่ไม่เคยชัดเจนนะครับเหมือนผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองครับจึงอยากจะวิงวอนนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นรัฐมนตรีนะครับกระทรวงพาณิชย์หรือรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะครับและรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเร่งเบิกจ่ายนะครับในส่วนของเงินส่วนต่างที่เกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับจะได้รับตามสัญญาที่มีต่อกันนั่นเองครับเพื่อลดฝุ่นปัญหา PM 2.5 เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั้งประเทศนะครับเพราะการตัดอ้อยสดนั้นนะครับมีค่าใช้จ่ายมากกว่าการเผาอ้อยซึ่งส่งผลต่อมลพิษนั่นเองครับ ในสมัยก่อนนะครับเกษตรกรจะเผาอ้อยก่อนตัดประมาณ 80% หลังจากนั้นนะครับได้มีการรณรงค์นะครับการตัดอ้อยสดเพื่อลดมลพิษจนกระทั่งรัฐบาลนะครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับจ่ายค่าชดเชยนะครับในการตัดอ้อยสดไร่ละ120บาทซึ่งปัจจุบันนะครับเกษตรกรเผาอ้อยเพียง 20% เท่านั้นนะครับหากรัฐบาลไม่ยอมจ่ายนะครับเกษตรกรนะครับอาจจะหันมาเผาอ้อยนะครับที่ตัดได้เร็วกว่าถึงเวลานั้นนะครับจะมาขอให้ตัดอ้อยสดอีกจะเป็นการนับหนึ่งนะครับในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อีกหรือไม่นั่นเอง ด้านนายชัยวัฒน์นะครับนายกสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่าการทำไร่อ้อยนะครับถือว่าเป็นอาชีพที่ลำบากนะครับกำไรน้อยเป็นอาชีพที่ได้ลงทุนลงแรงนะครับไปแล้วแต่ปัจจัยการผลิตนะครับค่อนข้างที่จะสูงการปรับราคาน้ำตาลนะครับกิโลกรัมละ4บาทถือว่าไม่มากนะครับ จากที่มีการคำนวณไว้แล้วนะครับเป็น4บาทนะครับโดยจะแบ่งเป็น2บาทแรกให้กับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะครับอีก2บาทนะครับเอาไว้รักษาเสถียรภาพนะครับเอาเก็บไว้นะครับในส่วนของกองทุนและรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับในส่วนของนโยบายของทางภาครัฐนะครับซึ่งชาวไร่อ้อยนะครับพร้อมให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลรวมถึงนะครับต้องให้ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศการส่งออกน้ำตาลเป็นอันดับที่2ของโลกตลอดไปนั่นเองครับ จริงแล้วนะครับราคาน้ำตาลในประเทศไทยนะครับถูกที่สุดนะครับคือกิโลกรัมละ22บาทในขณะที่ราคาในต่างประเทศนะครับหรือเพื่อนบ้านนะครับกิโลกรัมละ40บาทนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ